ตัดสายรุ้งละลายเมฆ สังฆบารมีจากพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงพุทธาคม หลวงพ่อพริ้ง วัดโบสถ์โก่งธนู จังหวัดลพบุรี คือพระผู้มุ่งมั่นแน่วแน่ในธุดงควัตร เจริญภาวนาลุยป่าลึกแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทุกย่างก้าว ท่านสำเร็จสุดยอดวิชาจากหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดน วิชาบังไพร พลางตนจากสัตว์ร้าย เพียงท่านหักกิ่งไม้อธิษฐานจิต ช้างหลีกหนีราวกับไม่มีใครอยู่ตรงนั้น วิชาตัดสายรุ้งและลายเมฆ ครั้งหนึ่งท่านตั้งจิตชี้นิ้วไปยังรุ้งกลางฟ้า รุ้งขาดเป็นสามท่อน เมฆดำหายสิ้นอัศจรรย์ยิ่งนัก เมื่อกลับสู่ลพบุรี ท่านฟื้นฟูวัดโบสถ์โก่งธนูจากที่รกร้าง สร้างสะพาน สร้างวัด สร้างโรงเรียน และเมตตาช่วยเหลือวัดต่างๆทั่วแผ่นดิน นี่คือหลวงพ่อพริ้ง พระผู้ยิ่งด้วยเมตตา และพลังจิตแห่งธุดงควัตรอย่างแท้จริง ท่านมรณภาพ พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สิริอายุรวม แปดสิบสี่ ปี หกสิบสี่ พรรษา สิ่งที่ไม่ได้เห็นด้วยตาก็ไม่ได้แปลว่าไม่มีอยู่จริง แล้วพบกันใหม่ มะอะอุ